สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการถอนเงินจากโปรแกรม Nice Hash นะครับ ที่เราได้ขุดบิตคอยเอาไว้นะครับ ถอนไปฝากในบัญชีของ BitKub นะครับ อันนี้ก็คือหน้าจอโปรแกรมขณะที่เราขุดบิตนะครับ โดยใช้การ์ดจอ เมื่อขุดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้เงินนะครับในบัญชี Nice Hash นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ในบัญชี Nice Hash นะครับ ก็จะมี จำนวนเงินที่เราได้ขุดเอาไว้นะครับ อันนี้ได้ประมาณ 1,000 บาท วิธีการถอนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดเว็บไซต์ Nice Hash แล้วก็เว็บไซต์ของ BitKub อันนี้เป็นเว็บไซต์ของ Nice Hash นะครับ อันนี้เรามีเงินอยู่ 1,000 บาท ต่อไปนะครับ ให้เราเปิดเว็บไซต์ BitKub อันนี้ก็ล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ให้เราสังเกตดูที่กระเป๋าเงิน ตอนนี้เราไม่มีเงินนะครับ ต่อไปเราจะไปถอนเงินนะครับ ก็ไปที่เว็บไซต์ Nice Hash นะครับ ไปที่ Wallet แล้วก็กดปุ่มถอนเงินนะครับ Withdraw ตรงนี้นะครับ ในช่องนี้นะครับ ให้เราถอนเงินไปยังบัญชีไหนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีก็คลิกแล้วก็เลือก Add New Withdrawal Address นะครับ ก็จะมี address นะครับ ให้เราใส่ เราก็ไปเอา address บัญชีเงินของ BTC ของ BitKub นะครับ มาใส่ ไปที่เว็บไซต์ BitKub กดที่กระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็เงินของฉัน ที่ BTC ตรงนี้นะครับ Bitcoin BTC นะครับ ให้เรากดฝากเหรียญ แล้วก็มันจะมีหัวข้อที่เขียนว่าสร้าง address ให้เราคลิก เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ ก็จะมี address ของ BTC address ขึ้นมาให้เราคัดลอก ตรงนี้ไปนะครับ ไปที่เว็บไซต์ของ Nice Hash กรอกข้อมูลลงไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ สร้างชื่อ กระเป๋าเงินนะครับ ก็อันนี้สร้างว่า BitKub นะครับ ติ๊กถูกนะครับว่าฉันยอมรับ address นี้เป็น address ที่ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ยืนยัน อันนี้มันจะให้ใส่ ข้อมูล OTP นะครับ อันนี้เป็นการป้องกัน2ระดับนะครับ อันนี้เราก็ไปใส่ข้อมูล OTP อันนี้อยู่ในเครื่องมือถือนะครับของผม ส่วนในช่องนี้นะครับ ก็ให้ถอนทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใส่ไปเลย อันนี้ขอกดถอนทั้งหมดนะครับ แล้วก็กด Review Withdraw นะครับ เวลาในการโอนนะครับ ก็ประมาณภายในเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เป็นค่าโอนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรายละเอียดสรุปนะครับ ว่าเราต้องการจะยืนยันการถอนเงินหรือเปล่า อันนี้เป็นเลขที่บัญชีกระเป๋าเงินของ BitKub นะครับ ใช้เวลาภายใน 24 ชั่วโมง อันนี้เป็นค่าโอนนะครับ 1 บาท อันนี้ก็คือเงินทั้งหมดที่เราได้รับนะครับ ก็ประมาณ 1,000 กว่าบาท กดยอมรับนะครับ แล้วก็ กดถอนเลยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็รอการโอนเงิน อันนี้เราสามารถที่จะดูความเคลื่อนไหวได้นะครับ อันนี้นะครับ ที่เราได้ถอนไปตะกี้ เดี๋ยวเราก็มารอดูนะครับ ว่าเงินเข้ากระเป๋าหรือยังก็ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมี การแจ้งเตือนนะครับ ขึ้นมาว่ามีการฝากเงินเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามี BTC เข้ามาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ